สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีการลงโปรแกรมจากลิงก์โหลดแบบลงได้ครั้งเดียวนะคะ ฮาว่าไอที จะส่งอีเมลแล้วก็มีลิงก์แบบนี้ให้ค่ะ เครื่องที่จะลงเราต้องมั่นใจว่าเป็นเครื่องที่เราเลือกแล้วนะคะ ให้มี Windows ได้ทุกเวอร์ชัน Microsoft Office Access หากไม่มีตัว Microsoft Office Access สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ฮาว่าไอที นะคะ แล้วโหลดฟรีได้เป็นเวอร์ชันที่ถูกลิขสิทธิ์และไม่หมดอายุ เป็นรูปแบบ Runtime นะคะ Windows เขาให้นะคะ อันนี้มีคู่มือที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ ลูกค้ากลับเข้ามาที่อีเมล คลิกลิงก์นะคะ เข้ามาก็จะเข้ามาที่หน้าจอการ install ไฟล์แบบครั้งเดียว เขาเตือนไว้นะคะว่าลงได้แค่ครั้งเดียว จากนั้นกดปุ่มสีเขียวค่ะ ถ้าเรามั่นใจที่จะลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอกดปุ่มสีเขียวรอสักครู่หนึ่งเขาจะนำเราไปสู่หน้าจอที่ตัว Setup นะคะ ให้ลูกค้าดูชื่อไฟล์ที่มีลงท้ายด้วยคำว่า Setup แล้วก็จุด exe นะคะ กดคลิกที่ชื่อนั้นนะคะ สักครู่เดียวโปรแกรมก็จะทำการโหลดลงที่เครื่องลูกค้าแล้วค่ะ เมื่อโหลดแล้วเราดูที่สถานะการโหลดด้านบนของจอก็ได้นะคะ หรือเราจะเข้าไปที่ในเครื่องคอมของเราที่ File Explorer แล้วไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็จะมีโปรแกรมนี้ถูกโหลดเก็บไว้ในนี้ ดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อทำการ setup ติดตั้งโปรแกรมค่ะ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด จะมีขึ้นเตือนแบบนี้นะคะ บางคนในเครื่องติดตั้ง Microsoft Finder ก็ให้ปิดก่อนถึงจะลงโปรแกรมได้ ถ้าขึ้นกรอบแบบนี้ก็กด More นะคะ แล้วก็กด Run Anyway ที่ปุ่มด้านล่างค่ะ โปรแกรมก็จะเตรียมเข้าสู่หน้าจอการ setup โปรแกรมค่ะ ขึ้นมาแบบนี้อ่านข้อมูลนิดนึงนะคะ จากนั้นกดปุ่มบน I accept แล้วก็ next ตรงนี้จะให้เลือกแหล่งที่เก็บนะคะ ว่าจะเอาโปรแกรมเก็บที่ไหน เราเลือกไดรฟ์ D ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เลือกระบบจะเลือกเป็นไดรฟ์ C ซึ่งจะเสี่ยงกับการที่หากเครื่องต้อง format นะคะ โปรแกรมก็จะไปด้วย หายไปด้วย ดังนั้นลงไปไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ next แล้วก็เลือก checkbox ตรงนี้เพื่อให้สร้างไอคอนการใช้งานง่ายๆที่หน้าเดสก์ท็อป กด next นะคะ และกด next อีกครั้งค่ะ โปรแกรมก็จะทำการ setup สักครู่เดียวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นกรอบแบบนี้นะคะ กดโอเค แล้วก็ Finish เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรแกรมเข้าสู่หน้าจอรอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ระบบเขารันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแบบนี้กดสีเหลืองด้านบน Enable ให้หายไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เลขหนึ่งที่ User และ Password นะคะ เลขหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าระบบตั้งมาให้แบบนี้เดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนเองได้ข้างในค่ะ เราไปตั้ง Password ของเราเองได้ข้างในนะคะ เมื่อเราปิดโปรแกรมครั้งหน้าที่เข้ามาใช้ก็จะเห็นมีไอคอนอยู่แบบนี้นะคะ เป็นรูปตัว A สีแดง หรือเข้าใช้จากที่ปุ่ม Windows นี้ก็ได้ค่ะ จะจัดกลุ่มอักษรเราก็ดูที่ All App นะคะ ลองดูว่าอักษรอะไร เช่น I am Payroll ก็จะอยู่ที่ตัว I นะคะ เป็นไอคอนสีแดงตัว A เข้ามาในโปรแกรมในการเซตโลโก้ ดับเบิลคลิกที่กรอบโลโก้นะคะ เลือกปุ่มบนนะคะ แล้วก็ list โปรแกรมตรงนี้ให้เลือกเป็น Paintbrush เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าจอ Paintbrush ให้ค่ะ เพื่อเราจะอาศัย Paintbrush เนี่ยวางรูปนะคะ จากนั้นเลือกไฟล์ค่ะ ที่ที่ช่องหน้าจอ Paintbrush อันนี้เลือกไฟล์ แล้วก็ Import ค่ะ พอเลือกไฟล์ Import เขาก็จะเข้าหน้ากรอบนี้ให้เลือกรูปที่เราวางเอาไว้นะคะ เลือกรูปที่เราต้องการในเครื่องขึ้นมา เขาก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบความถูกต้อง กดปิดได้เลยไม่ต้องเซฟใด ๆนะคะ โปรแกรมก็จะดึงรูปเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรื่องชื่อของบริษัท ตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะจะใส่ได้เพียงครั้งเดียว ถ้าทำการบันทึกไปแล้วเนี่ยระบบจะล็อกเลยนะคะ จะไม่ให้เปลี่ยนแล้ว แต่ที่อยู่โลโก้เลขต่างๆ ยังเปลี่ยนได้ทั้งหมดค่ะ ถ้าหากติดปัญหาอะไรติดต่อฝ่าย support ของ ฮาว่าไอที ได้นะคะ วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ